สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนมาพบกับจองบ่าวทิศ Channel แฟนเพจเหมือนเดิมพี่น้อง <coughs> มากินข้าวบ่าวทิศแล้วว่าพี่น้องบ่าวทิศเหนื่อยแล้วมาเลยบ่าวทิศแกงให้เราพี่น้องเบอร์นี้มา แกงคั่วเปล่า
เรากลัว
เปล่าคั่วคั่วเปล่าพี่น้องเคยกินมั้งไหม
แกงหมูสับ
แล้วนี่ ได้หมูทับกันนั่นพี่น้องแล้วนี่แกงคั่วอ่าแกงตีปลาทูนึ่งกับมะละกอแล้วตัววักยาวพี่น้องแล้วก็ปลาได้อ้วนพี่น้อง มีลูกจิ้นรอมันพี่น้อง ปักนวาทิศมีตอมีลูกเกลือมีลูกเนียงก็มีไข่เจี๊ยบมาพี่น้อง ไม่ต้องผูกปันทำเพลงมากินกันเลยพี่น้อง วันเตียงเตียง เหนื่อยแล้วนี่พี่น้อง มาเถอะพี่น้อง เล่นมา ว่ากัวตีวะ กัวตีปลาทูนึ่งกับมะละกอ ใช้ตัวกอกยาวกัน ทอดปักทอดหญ้าพอได้กินพี่น้องกับข้าวบ้านๆแต่ รสชาติอร่อยพี่น้อง ปลาได้วันนี้ปลา เกลือนี่บาที่จบบ้างไปวันตอด ใบตั้งมาแล้วบ่เม็ดตั้งมาแล้ว ได้เร่ง
บุกก็ได้ก็มาแม่
อืม สุดเว้ย มาไปน้องมา รับจมจังหวัดได้มั้งไปน้อง ผมไม่มาเลยใช่ไหม กลัวเปล่าได้มูรับเปล่าต้องเปล่าตามกลัวไปน้องมันอย่าเปล่าแก่นะไปน้อง เปล่าปีลาดนะมั้ง แกก็ไม่แก่วนก็ไม่วนไปน้องปกพูดได้ ลองไปทำกันเลยไปน้อง วิธีทำมันไม่ยาก ของทุดเบื่อเปิดปลาได้วันนี้ไปน้อง ข้าวร้อนๆเก็บได้ร้อยเป็นไปน้อง เกลือก็ผมก็มาด้วย โรยน้ำจิ้มมันก็มีเลยบ้าง เอาไปเอาที่ขอตัวไปกินก่อนนะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี อย่างไม่ขอพี่น้องที่ให้เกียรติรับชมคลิปบ่าวทิศตลอดเลยมาพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวทิศกันมึงนะเผื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปพี่น้องและคลิปหน้าบ่าวทิศอ้าเมนูได้มาฝากปีวัดน้องเราพี่น้องรับชมนะคลิปนี้บ่าวทิศขอตัวลาไปก่อนก่อนเจอกันไหมคลิปหน้าสวัสดีครับพี่น้อง